มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำเนียบระทึกนะคะ หลังสุ่มตรวจโควิด สิบเก้า ผลเป็นบวก พบผู้ต้องตรวจซ้ำอีก หก คนค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายงานว่าสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า รอบใหม่นะคะ ทำให้หลายหน่วยงานต่างตื่นตัว ในการป้องกันแล้วก็มีมาตรการขั้นสูงสุด เช่นเดียวกับที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหรือว่าสลน ซึ่งมีเจ้าหน้าที่และก็ข้าราชการรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อย คน เช้าวันนี้นะคะ ยี่สิบห้า ธันวาคม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ได้ส่งทีมเจ้าหน้าที่มาสุ่มตรวจกลุ่มข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ของสลน จำนวน สามร้อยห้าสิบ ราย โดยวิธีการตรวจหาภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ด้วยชุดทดสอบแบบรวดเร็ว ซึ่งเป็นการตรวจโดยน้ำลายค่ะ ปรากฏว่ามี หก รายที่มีผลเป็นบวก และเพื่อความแม่นยำในการตรวจสอบจึงได้ส่งทั้ง หก รายทำการตรวจหาจากโพรงจมูกและคอ เพื่อเพิ่มความแม่นยำนะคะ โดยจะทราบผลการยืนยันในวันพรุ่งนี้ก็คือ ยี่สิบหก ธันวาคม ส่วนข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ของสลนอีก สามร้อยห้าสิบ รายจะทำการตรวจ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ทั้งนี้ทางคณะแพทย์ระบุว่าการตรวจวิธี Rapid Test นั้นเป็นการตรวจอย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งจะต้องส่งตรวจ การตรวจหาจากโพรงจมูกและคออีกครั้งค่ะ รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าที่ตึกไทยคู่ฟ้านะคะ ซึ่งเป็นห้องทำงานของนายกรัฐมนตรีนั้น เลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งห้ามบุคคลภายนอกแล้วก็บุคคล ที่ไม่เกี่ยวข้องขึ้นไปยังบริเวณตึกไทยคู่ฟ้า หากว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าข้าราชการจะนำส่งเอกสาร ให้นำเอกสารไปวางและนำเข้าตู้ ยู วี เพื่อทำความสะอาดก่อนนะคะ ถึงจะมีการนำไปส่งให้กับผู้บังคับบัญชาตรวจแล้วก็เซ็นเอกสารตามลำดับชั้น อย่างไรก็ตามวันนี้นะคะ ทำเนียบลุ้นหนักค่ะ หลังสุ่มตรวจโควิด สิบเก้า พบผลเป็นบวก หก คน ต้องตรวจซ้ำ แพทย์ไม่ยืนยันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ